เจอของชอบของโปรดเจ้าสีหมอก ไม่ไปไหนเลยนอนเฝ้าเลย จ๋า ทำไม
ช่อม
ชอบ ซ่อนอีก ซ่อนน่ะ
ช่อมน่ะ
ซ่อนน่ะ
ช่อมน่ะ
เออซ่อนน่ะ
ช่อมน่ะ
ซ่อน
ช่อม
ทำปากงี้ซ่อน
ช่อม
ซ่อน
ช่าง
ซ่อน
ช่าง
ไม่ใช่อย่างนั้น
น้องพูดแต่ช่าง
เจ้าสีหมอกสีหมอกสีหมอก เจ้าสีหมอกชอบต้นไม้ จ้ะ นะดูดู ดูแมวสีหมอก ชอบต้นไม้
แมว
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 แมวแมว แมวแมว นอนนอนกิ้งนอนเกลียกเลย
ไหวน้องกิ้งน้องเปียก
ถูใหญ่เลยถูใหญ่เลย
กิน กินใบ กินใบมะยม
เขาไม่กินเนาะ
อันนี้ใบอะไรใบมะยม
ใบตำแยแมว
อ๋อ
ตำแยแมวแมวชอบ ต้นไม้ ชนิดนี้ นอนเฝ้าเลยนอนเฝ้าเลย เห็นไหมเขาเอาขา
มะยม
เอา หน้าเอา ถูไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายจับบ๊ายบายไปแล้ว
บาย บาย เงา